ค่ะ สวัสดีวันเด็กค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีเถาะนะคะ เป็นปีกระต่ายแหละว่าที่คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านเนี่ยนะคะ ก็กำลังตั้งตารอคอยที่จะเห็นเจ้าตัวน้อยของเรานะคะ รวมถึงหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะมีการวางแผนที่จะมีลูกน้อยไว้คอยเคียงข้างเราละนะคะ เพื่อให้ครอบครัวมีความอบอุ่นขึ้น วันนี้อาจารย์รักษ์ค่ะ ก็จะมาพูดถึงดวงชะตาของลูกรักของแต่ละท่านนะคะ ว่าเด็กที่เกิดในแต่ละวันเนี่ยจะมีนิสัยใจคอเป็นอย่างไร เพื่อให้คุณแม่เนี่ยหรือคุณพ่อได้เตรียมแนวทางในการวางชีวิตลูกน้อยไว้ เริ่มนะคะว่าถ้าน้องเกิดวันอาทิตย์นะคะ น้องจะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ในสิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างดีเลยทีเดียวละมีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองนะคะ อาจจะดูไฮเปอร์เล็กๆนะคะ แต่ก็มากด้วยพลังของเขาแหละ ชอบที่จะลองผิดลองถูกในสิ่งต่างๆนะคะ เขาจึงเป็นนักประดิษฐ์ค้นคว้าที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรจะอยู่ข้างๆเป็นที่ปรึกษาสนับสนุนความคิดสร้างสรรค์ของลูกน้อยนะคะ แล้วในอนาคตน้องจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการนั้นๆ ทีนี้เด็กที่เกิดในวันจันทร์นะคะ น้องจะเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนโยนค่ะนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดีนะคะ แต่อาจจะวีนเก่งสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ได้ดั่งใจน้อง ตรงนี้นะคะ ก็เป็นแค่เดี่ยวดาวเท่านั้น น้องจะเป็นคนที่ปรับตัวได้เก่งรักอิสระนะคะ มีความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่เกินตัวไปสักนิดหนึ่ง เป็นคนรักธรรมชาติ แล้วก็ไม่ชอบเห็นคนอื่นถูกรังแกนะคะ ถ้าถึงขั้นทนไม่ได้เนี่ยจะออกตัวไปปกป้องเลยทีเดียว ในอนาคตของน้องเนี่ยเมื่อเติบโตขึ้นนะคะ จะมีความเป็นผู้นำแล้วก็สามารถทำงานในองค์กรของภาครัฐนะคะ หรืออาจจะถึงขั้นมีกิจการเป็นของตัวเองได้อย่างดี ข้อสำคัญนะ น้องจะเป็นคนที่รักครอบครัวมาก ทีนี้น้องคนที่เกิดวันอังคารค่ะ เด็กที่เกิดวันนี้นะคะ เรียกว่าจะมากไปด้วยสติปัญญา มีฉลาดนะคะ แล้วก็มีไหวพริบดี ข้อสำคัญนะ น้องจะกล้าคิดกล้าทำนะคะ แล้วก็รู้จักการอดทน รู้จักการรอคอย นิสัยของน้องเนี่ยจะดูร่าเริงเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดีนะคะ มีลูกเล่นลูกล้อลูกชนนะคะ ในตัวพร้อมสับเลยล่ะ น้องจึงเป็นที่รักของผู้ใหญ่และคนทั่วไปค่ะในอนาคตจะเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถสูงทีเดียวนะคะ ถ้าน้องมีโอกาสรับราชการบอกได้เลยค่ะว่ารุ่งมากๆ แต่ถ้าน้องจะทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นที่กว้างขวางในแวดวงนั้นๆเลยทีเดียว ข้อเสียนะคะของน้องเนี่ยคือการคบเพื่อนค่ะ เพราะเพื่อนแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยจะหวังประโยชน์จากตัวน้อง สำหรับเด็กที่เกิดวันพุธเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเด็กที่เกิดในวันพุธเนี่ยจะเป็นคนที่ช่างสงสัยไปเสียทุกเรื่องเลยนะคะ ชอบซักนู่นถามนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ แต่น้องจะเป็นคนที่ทันโลกทันเหตุการณ์ต่างๆ เรียนรู้เหตุการณ์ เรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างดีนะคะ ข้อเสียเนี่ย ของน้องมีแค่นิดเดียวคือ น้องจะเป็นเด็กขี้เบื่อค่ะนะคะ จะให้ทำอะไรนานๆ พอน้องทำได้แล้วเนี่ยน้องจะต้องหาสิ่งเร้าใจใหม่ๆนะทำอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องรู้จักการอบรมน้องสักนิดหนึ่งนะคะให้รู้จักการอดทนให้รู้จักการรอคอยน้องเป็นเด็กที่ชอบคบค้าสมาคมแล้วก็มีทักษะในการที่จะเข้าหาผู้คนนะคะได้อย่างดีเลยทีเดียวแหละ ในอนาคตข้างหน้าของน้องเนี่ยค่ะจะเหมาะกับการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะคะหรืองานที่ต้องสัมพันธ์กับผู้คน แล้วน้องจะเป็นคนที่มีศิลปะในการพูดจานะคะในการที่จะหว่านล้อมให้คนเชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูดเรียกว่าอนาคตเนี่ยไปได้ไกลนะคะ สำหรับน้องที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะเด็กวันนี้นะคะอาจจะมีนิสัยขี้อายสักนิดนึงค่ะไม่ค่อยดูเหมือนที่จะไม่ค่อยใส่ใจกับสิ่งรอบข้างมากนักนะคะแต่จริงๆเราไม่ใช่เป็นอย่างที่ภาพลักษณ์ที่เราเห็นนะน้องจะเป็นคนที่ช่างคิดค่ะช่างหาเหตุผลแล้วเขาจะหาเหตุผลได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะเพราะฉะนั้นเด็กคนที่เกิดวันพฤหัสจึงไม่ชอบที่จะเอ่ยปากขอความเห็นหรือขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะเขาต้องลองทำด้วยตัวเองก่อนนะคะลึกๆเนี่ยนอกจากเป็นคนที่ฉลาดเป็นกรดเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าเป็นคนที่คมในฝักทีเดียวเลยล่ะในอนาคตนะคะจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะได้ด้วยตัวเองแล้วก็จะมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่น้องเขาทำความร่ำรวยเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าแม้จะไม่มากนะคะแต่มันมีความมั่นคงสูงข้อสำคัญของน้องนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ต้องปลื้มใจมากๆเลยก็คือน้องจะเป็นคนที่มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ สำหรับเด็กที่เกิดวันศุกร์ค่ะนะคะเด็กเกิดวันนี้บอกได้เลยค่ะ มีเสน่ห์ค่ะใครเห็นใครรักใครเห็นใครปลื้มนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะกับการที่เราจะตามใจเขานั่นแหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้น มีโอกาสที่เขาจะเป็นคนที่เอาแต่ใจนะคะแต่น้องจะเป็นคนที่รู้จักเก็บออมนะจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนเป็นคนใจกว้างค่ะนะคะแต่เรื่องการเงินเขารู้จักการเก็บออมนะคะน้องจะเป็นคนที่รู้จักเลือกที่จะคบคน เนื่องจากตรงนี้ค่ะจะทำให้น้องเนี่ยได้โอกาสดีๆจากสังคมคนรอบข้างนะคะทำให้ชีวิตของน้องเนี่ยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ง่ายๆ ในอนาคตค่ะน้องจะเก่งในเรื่องของการหาเงินหาทรัพย์สินนะแล้วก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีความมั่นคงในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ความคิดความอ่านที่สร้างสรรค์ตรงนี้ค่ะจะทำให้น้องเนี่ยมีฐานะแล้วนำไปสู่ความร่ำรวยได้ สำหรับเด็กที่เกิดวันเสาร์เนี่ยค่ะนะคะเด็กคนไหนเกิดวันเสาร์นะคะเรียกว่าเป็นเด็กที่เจ้าโปรเจกต์เลยทีเดียวละนะคะความคิดความอ่านนะคะความมุ่งมั่นเนี่ยนะคะมันจะเป็นแรงบันดาลใจทำให้เขาเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์แล้วจะต้องการการตอบรับจากคนรอบข้างเพราะฉะนั้นเด็กที่เกิดวันนี้หนึ่งต้องการกำลังใจนะคะจะทำให้เขาเนี่ยมีพลังในการต่อสู้ เด็กคนนี้จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะเรียกว่ามีสมาธิได้ดีตั้งแต่เด็กเลยทีเดียวเวลาจะต้องการอะไรเนี่ยเขาจะทุ่มเทแล้วจะต้องคว้าสิ่งที่เขาต้องการนะคะให้ได้เลยในอนาคตค่ะจะเป็นคนที่สามารถดูแลครอบครัวแล้วก็จะเป็นคนที่สามารถสร้างความเป็นอยู่ความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ ข้อสำคัญนะคนที่เด็กที่เกิดวันเสาร์จะเป็นคนที่รักษาทรัพย์สมบัติไว้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะแต่จะเสียเรื่องของบริวารแล้วก็จะเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่มีน้องที่เกิดวันเสาร์นะคะ1เขาต้องการกำลังใจต้องการคำชมนะคะจะทำให้น้องเนี่ยมีพลังงานในการต่อสู้ เป็นไงคะอันนี้ก็เป็นดวงของน้องๆนะคะเจ้าหนูน้อยที่เกิดในปีกระต่ายนี้นะคะ 2566 คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะที่มีลูกที่เกิดในแต่ละวันนะคะจะได้เตรียมวางแผนให้กับลูกของเราได้นะคะค่ะ ช่วงนี้เป็นวันเด็กอาจารย์รักษ์ก็ขอให้ลูกหลานทุกคนนะคะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ขอให้ลูกหลานทุกคนมีความสุขนะคะสุขสันต์วันเด็กค่ะ